สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับ EP ใหม่แล้วนะครับ มาวันนี้นะครับผมจะสอนวิธีการเดินเงินนะครับ วิธีการเดินเงินอย่างเดียวนะครับ เน้นที่วิธีการเดินเงิน ถามว่าวิธีการเดินเงินนี่สำคัญยังไงครับ ต่อให้คุณดูกราฟไพ่ออกนะครับ อ่านเขาไพ่เป็นคุณเดินเงินไม่เป็นนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ โอกาสทำกำไรนั้นค่อนข้างมีน้อยมากๆนะครับ อย่างที่ผมดูนะครับ วันนี้ผมมีทุนอยู่ทั้งหมด 1,200 บาทนะครับ ขาแรกนะผมแทงไป 400 บาทนะครับ ดูซิว่าจะออกอะไรนะครับ player 1แต้มนะครับ banker บอร์ดนะครับ นะครับตานี้ banker ชนะนะครับได้มาแล้วนะครับ จะสังเกตนะครับว่าผมจะเน้นย้ำ นะครับเรื่องเดิมๆนะครับว่าจะไม่ใช้วิธีการทุ่มเงินหรือเทหน้าตักทั้งหมดเป็นอันขาดนะครับเราจะไม่ all in เป็นอันขาดนะครับ นะครับตาต่อไปนะครับเราจะกลับมาเริ่มต้นที่ player นะครับ200 บาท นะครับ เรียกได้ว่าถ้าทำอย่างนี้นะครับเก็บเล็กผสมน้อยนะครับวันหนึ่งนะครับคุณมีกำไร 400-500 แน่นอนนะครับ มาดูกันนะครับว่าไพ่ออกอะไรนะครับ สำหรับใครที่ติดตามผมอยู่นะครับ อยากได้เทคนิคดีๆนะครับแอดมาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ นะครับตานี้โดนนะครับ200 บาทแพ้นะครับ นะครับ ตาต่อไปนะครับตาต่อไปผมจะใช้วิธีการแทงทบแบบนะครับแบบ1 2 2นะครับ ผมแทงได้แล้ว200 บาทนะครับตานี้ผมจะทบเป็น400 บาทนะครับ ถ้าสมมติตานี้ถูกอีกนะครับผมจะกลับมาเริ่มต้นที่แทง200 บาทใหม่นะครับ แต่ถ้าตานี้ผิดนะครับผมจะแทงตาหน้าที่400 บาทเหมือนเดิมนะครับ วิธีการแทงอย่างนี้นะครับเป็นวิธีการแทงที่ค่อนข้างจะ save เงินในกระเป๋าของตัวท่านเองนะครับเรียกได้ว่าต้องซวยจริงๆแหละต้องบาปจริงๆแหละนะครับต้องผิดประมาณ 3-4 ตาติดนะครับถึงจะขาดทุนนะครับวิธีการเดินเงินอย่างนี้นะ มาลุ้นกันนะครับ player นะโอ้ player 7แต้มนะครับดู banker บอร์ดนะครับ เปิด3ใบมา โอ้ย5แต้มนะครับ โดนกินอีกแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะใช้วิธีการเดินเงินแบบที่ผมบอกนะครับ1 2 2นะครับตายแล้วแทงผิด400 บาทนะครับตานี้ผมจะไม่แทงเป็น800 บาทนะครับผมจะใช้วิธีการแทง400 บาทนะครับ <coughs> โอ้ยขอโทษครับ นะครับไปที่ player อีก400 บาทนะครับ ถ้าตานี้แทงถูกอีกนะครับ ก็เท่ากับว่าตาที่แล้วนะครับ เราเท่าทุนนะครับ ครับ วิธีการเดินเงินอย่างนี้นะครับ ข้อดีก็คือเราจะค่อนข้าง save งบของตัวท่านเองได้มากเลยนะครับ ต่อให้ท่านแทงผิด 2-3 ตานะครับ ท่านก็ยัง อยู่ในโซนที่ปลอดภัยอะครับ อย่าลืมนะครับ ใครที่ไม่มีเทคนิคดีๆนะครับ ไม่รู้วิธีการเดินเงินอ่านกราฟไพ่ไม่ออกดูเขาไพ่ไม่เป็นนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ player ชนะแล้วนะครับ ตอนนี้ผมได้กำไรอยู่ประมาณ180 บาทนะครับ180 บาทนะครับตอนนี้ผมจะทบเป็น400เหมือนเดิมนะครับ ดูสิครับว่าการเดินเงินอย่างเดียวนะครับ อันนี้ผมจะไม่ดูกราฟไพ่อะไรมากมายนะครับ EP นี้จะเน้นที่การเดินเงินเป็นอย่างเดียวนะครับ เรียกได้ว่าท่านเดินเงินเป็นนะครับ วันหนึ่งนะครับกำไรนะครับ 400-500 บาทท่านมีแน่นอนนะครับ 400-500 บาทนะครับ เดือนหนึ่งเท่าไหร่แล้วครับ เดือนหนึ่ง 12,000 15,000 นะครับ มีแน่นอนนะครับ ขอให้ท่าน เรียนรู้วิธีการเหล่านี้ไว้นะครับ เงินนะครับไม่ใช่กระดาษนะครับ ท่านต้องรักษานะครับ แทงอย่างมีสตินะครับ มาดูกันนะครับ โอ้โห8หลังแล้วครับ เรียบร้อยนะครับ player นะครับ ตอนนี้นะครับกำไรนะครับกำไรมา580 บาทแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะแทงให้ดูอีก 2-3 เปิดแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมตั้งเป้าสัก เดี๋ยว 2,000 เดี๋ยวผมจะถอนเลยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับ กินไม่ต้องเยอะนะครับ กินนานๆนะครับ กินทีนิดทีหน่อยนะครับ สำหรับใครที่ดูอยู่นะครับ แอดมาไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผมยินดีที่จะสอนให้ฟรีนะครับ สอนให้ฟรีนะครับ ย้ำนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ มาอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันครับ player นะครับ อ๋อเรียบร้อยนะครับ player ป๊อกไปแล้วครับ นะครับ player ป๊อก9ไปแล้วครับ ตอนนี้ผม 2,001 แล้วนะครับ โอเคนะครับ ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ